เอ้ย yo what's up สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม BBQ GAMER กันอีกครั้งนะครับ แน่นอนว่าเรายังอยู่กับโปเกมอนตัวเดิมนั่นก็คือ Dodrio หรือว่า โดโดริโอ นั่นเองนะครับ โดย moveset ที่ผมจะเล่นในวันนี้นะครับ move แรกก็จะเป็น Drill Peck อันนี้นะฮะ ส่วนอีก move หนึ่งก็จะเป็น Jump Kick นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูความสามารถการใช้ moveset หรือว่า skill ต่างๆของสายนี้กันเลยดีกว่านะครับ สำหรับ passive ติดตัวแล้วก็การโจมตีปกติของเขาผมจะไม่อธิบายในคลิปนี้นะครับ ถ้าใครอยากรู้ก็ให้กลับไปดูในคลิปที่แล้วเลยนะ คลิปนี้ผมก็จะเลือกมาเป็น Drill Peck move แรกเลยนะครับ move นี้เมื่อเราเลเวล5เราก็จะสามารถอัพมาได้นะ move Drill Peck จะเป็นการใช้ปากของเราโจมตีไปข้างหน้าแบบนี้นะครับ จิกไปหลาย ๆ ครั้งสร้าง damage ให้กับเป้าหมายนะ หากเกจวิ่งเราเต็มก็จะเป็นพุ่งโจมตีแล้วก็ผลักเป้าหมายแบบนี้นะฮะสร้าง damage กันรัวๆกันเลยทีเดียวนะ การใช้ move นี้ก็จะเป็นการใช้เกจทั้งหมดของเราเลยนะครับ หลังจากที่เราอัปเกรด move Drill Peck อีกครั้งหนึ่งนะ มันก็จะเป็นการลด cooldown ของท่านี้ นอกจากนี้การใช้ move ใส่ฝ่ายตรงข้ามมันจะฟื้นฟู HP ให้กับเราตาม damage ที่เราทำได้ด้วยนะครับ แล้วก็การใช้ move นี้เราต้องหันหน้าให้ดีนะครับผม ตัวเราก็จะวิ่งไปตามทิศทางที่เราหันหัวอยู่นะครับผม ต้องเล็งให้ดีนะ ถ้าเกิดวิ่งผิดเนี่ยชีวิตเปลี่ยนขึ้นมาได้ทันทีเลยนะครับ ต่อมาเลเวล7เราก็จะอัพเป็น Jump Kick นะครับ Jump Kick มันก็จะกระโดดเตะไปข้างหน้าแบบนี้นะ ระหว่างที่เรากระโดดเตะเนี่ยเกจวิ่งเราก็จะเพิ่มด้วยครับ หากโดนสิ่งกีดขวางพวกกำแพงหรือไม่ก็เป็นมอนศัตรูพวกนี้นะครับผม มันจะกระโดดถีบแล้วก็เราจะกระทืบพื้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ แบบนี้นะ ก็จะเป็นการสร้าง damage 2ครั้งนะครับ การกระทืบครั้งที่ 2 จะทำให้ศัตรูติดสถานะ slow นะครับ และเมื่อเรากระโดดใส่กำแพงหรือไม่ก็มอนป่าหรือศัตรูนะครับ มันจะเพิ่มเกจวิ่งให้เราแบบนี้เลยนะ คือเพิ่มค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ไวอยู่นะครับ เราลองมากระโดดใส่กุ้งตัวนี้ดูนะฮะ เกือบเต็มเลยนะครับผม และหากเราใช้ move นี้โจมตีโดนเป้าหมายมันจะลด cooldown ให้กับ move นี้ด้วยนะฮะ เรามาดูกันนะครับ cooldown ตอนแรกมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ 8 วินาทีนะครับผม เดี๋ยวผมลองใช้ใส่กุ้งนี้ดูนะ จะเหลือที่เท่าไหร่ครับ 5 วินาทีลดไป 3 วินาที ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะฮะ และเมื่อเราอัปเกรด move นี้อีกครั้ง เมื่อเรากระทืบพื้นครั้งที่2เนี่ย มันก็จะทำให้เป้าหมายติดสถานะ stun นะครับผม เรียกได้ว่าจัดจ้านกันเลยทีเดียวนะ ส่วน Unite Move skill passive การโจมตีปกติรวมทั้งการ dunk ทำสกอร์ของเรานะ คลิปที่แล้วผมได้อธิบายเอาไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ที่หัวคลิปอันนี้เลยนะ สามารถไปเลือกดูกันได้เลยนะครับผม ส่วน combo moveset นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ให้เรากระโดดไป เมื่อเกจเต็มเราก็ค่อยใช้ Drill Peck โจมตีให้ศัตรูมันถอยไปแบบนี้นะครับผม แล้วเราค่อยวิ่งออกมานะฮะโอเคสำหรับความสามารถต่างๆ
ครับผม
ผมก็จะอธิบายไว้เพียงเท่านี้นะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเล่นจริงๆกันเลยนะครับ ส่วนไอเทมผมก็จะเล่นเป็นเซตเดิมนะครับ Float Stone Attack Weight แล้วก็ Focus Band นะ เน้นเป็น Float Stone จะทำให้เราวิ่งเร็วยิ่งขึ้น จะเก็บเกจวิ่งได้ไวยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะ Battle Item ก็เอาเป็น X Speed วิ่งเร็วๆกันนะครับผม ส่วนเหรียญเราก็จะยังเอาเป็นเซตเดิมนะครับ จะเน้นไปที่พลังพิเศษเนี่ยบวก 4% Attack ให้กับเรานะฮะทำให้ตัวเราโจมตีได้แรงยิ่งขึ้นนั่นเองนะ เลือกมาให้เร็วเลยครับผมก่อนคนอื่นจะแย่งไป โอเค อย่าลืมเช็คพวกไอเทมต่างๆให้เรียบร้อยนะครับผม เกมนี้เราก็ไปยืนเลนล่างกันอีกเช่นเคยนะครับเดซี่ดูไอเขาไปฟาร์มแล้วนะ และเกมนี้ผมมากับซินเดอเรลนะฮะ ตัวบางๆอยู่ด้วยกัน 2 ตัว มันจะ work หรือเปล่าครับเนี่ย แต่ว่าซินเดอเรลเนี่ยมันมีการโจมตีระยะไกลนะครับ ค่อนข้าง save ตัวเองได้ในระดับหนึ่งอยู่นะ เกมนี้เจอทั้งแอปโซทั้งเอจิสแลนะครับ 2 ตัวนี้ค่อนข้างที่จะ OP อยู่ด้วยนะครับผมแอปโซเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับ ถ้าโดน damage เต็มๆชุดเดียวเนี่ยเรียกได้ว่ากลับฐานกันเลยทีเดียว Let's go man. โอ้ยโจมตีผิดได้ไงอะเนี่ย ลุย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  ลุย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  ลุยลุยลุย เรียบร้อยครับผมถอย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  ถอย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 จะมาเหรอ เอาทันนะครับ เฮ้ย เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ก็เก็บเลือดมาก่อนเก็บเลือดมาก่อน <laughs> เฮ้ย โอ้โหไม่ได้ครับผมถอยมา <laughs> แอปโซหน้าแห้งกันเลยนะฮะ ได้แล้วครับ ดัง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  โอ้โหวืดครับผมวืด ถอยไปดิพวกถอยไปดิพวก เอาปะล่ะเอาปะล่ะ <laughs> เอาปะล่ะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะเรียบร้อยเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยหมดอ่ะ <laughs> จัดไปพวก ไถมันเราจะไถมัน นี่ดังไปก่อนครับ ไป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  เก็บเลือดมา ไปไปไป ปุ๊บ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 เรียบร้อยโอ้โหไม่ได้ผมอ่ะ ไม่ได้ผมอ่ะเสียดายมากเลยนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหวัดดีพวก <laughs> เราล้อเล่นเหรอพวก นี่มาดิมาดิเอาได้ปะล่ะ อย่างไวอ่ะตัวนี้นะฮะ มามา โจนโจนโจนเรียบร้อยครับผม จัดมันพวกจัดมันพวกเรียบร้อยครับ เอามันช่วยหน่อยพวกช่วยหน่อยเรียบร้อยครับผมสวยงามฮะ เฮ้ยแล้วมันไอ้นั่นแล้วดีกว่า โอ้โห <laughs> เพื่อนเรารอเลยนะฮะ ไปครับ เอาเลื่อนมาก่อน โจมตีดิโจมตีดิโจมตี โอเค เฮ้ยฮัตซัมฮัตซัม ซิโซซิโซเรียบร้อยครับผมเพื่อนเราอยู่ โอ้มันมาด้านล่างครับ จัดไปพวก นี่เหยียบหัวมันไม่โดนว่ะ เหยียบหัวมันไม่โดนว่ะพวก มา นี่โดนไปดิครับ โดนจิกไปดิครับ นกจิกอะเคยเห็นไหม มา ไปครับสวยงามครับ3คนนี้เล่นเป็นกันอยู่นะ นี่ เอาอะครับเอาอะครับถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน มาดิมาดิพวก เรียบร้อยครับผม <laughs> เรียบร้อยครับผม เดินตัวปลิวไปแล้วครับเลือดเกือบหมดหลอดไปนะโอ้โห อีตาเอฟโซเขาหลวมออกมานะได้คิวไป2ตัวแล้วนะฮะ เป็นไง ปล่อยไปก่อนแล้วกันนะครับตรงนี้นะ โอ้ข้างบนเพื่อนเราได้ด้วยครับ เลจิเลกิ แอปโซอะครับ มาไปไหนครับไปไหนครับเนี่ย ไปไหนครับเนี่ย ไปไหนครับเนี่ย เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยครับ ดัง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  โดด นี่เจาะไปดิสว่านเจาะเจาะขี้แตก ไปถอยถอยถอยเอาอีกเหรอพวก เอาอีกเหรอพวก เรียบร้อยไปดิครับเรียบร้อยไปดิครับ <laughs> ตัวอะไรอยู่นี้อีกตัวหนึ่งตัวอะไรอยู่นี้อีกตัวหนึ่ง มาดิครับมาดิครับ มาดิครับ เรียบร้อยแล้วนั่นน่ะ เรียบร้อยแล้วนั่นน่ะ นี่ อุ้ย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  ถอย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  <laughs> โอ้โห มายิงปืนใหญ่อะไรตรงนี้วะ ยิงปืนใหญ่อะไรตรงนี้วะ ไปไปไป เอาบัฟมาก่อน เก็บบัฟก่อนครับ โอ้เพื่อนเราเอาไปแล้วนี่หว่า เพื่อนเราเอาไปแล้วก็ไปครับ ยาวไป ยาวไป กระโดดข้ามกำแพงไม่พ้นครับผม ยาวไป นี่ทืบมันครับทืบมันแล้วก็ ไถมันกลับมาครับโอ้โหทืบไม่โดนทืบไม่โดนเรียบร้อยไปดิเรียบร้อยไปดิ มา ไปดัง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  เขายังไม่เกิดมา เดี๋ยวผมจะถีบมันออกมานะฮะ วิ่งมาหรือเปล่ามาหรือเปล่าครับ มาดิครับมา เรียบร้อยไปดิพวกเรียบร้อยไปดิพวก เจจีเลกิเกิดครับผมไปช่วยบนหน่อย ลุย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 กระโดดไปลุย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  มีใครอยู่แถวนี้ไหม มีใครอยู่แถวนี้ไหม ไปครับ เก็บอยู่ไหนก่อนดีว่าเก็บอยู่ไหนก่อนดีว่า ทื่อไปดิพวก โอ้โหโหโห เรียบร้อยอ่ะ เรียบร้อยอ่ะอัดมันอัดมันเรียบร้อยครับผม ดังไปก่อนดังไปก่อนดังไปก่อน เฮ้ยติดกำแพงได้ไงอ่ะ อุ้ย ไปลุย อยู่ไหนก็มีแล้วตอนนี้ จุบ เฮ้ยเพื่อน เรียบร้อยหมดอ่ะพวก เรียบร้อยหมดอ่ะพวก เรียบร้อยหมดอ่ะพวกเก็บไปดิ เก็บกระจายอ่ะเก็บกระจายอ่ะ ตัวอะไรมาตรงนี้ครับผม ตัวอะไรมาตรงนี้ครับผมมาดิครับเรียบร้อยอ่ะ อย่างโหดอย่างป่วน <laughs> อย่างป่วนนะครับดูครับ โอ้โห ไปฟาร์มก่อนไปฟาร์มก่อน มอนด้านบนยังมีมอนด้านบนยังมี ทันเปล่าวะ ทันเปล่าวะอยู่ไหน โอ้มีพึ่งมีพึ่งไม่ใช่พึ่งนี่นก ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ทำไมเพื่อนเราคิวกันกระจายเลยอะ ไปครับ ลมมาแล้วลมมาลมเพลมพัด ไปพวก โอเคได้เราครับผม สวยนะ ไปไหนครับเนี่ย ไปไหนครับเนี่ยปึ๊บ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 เรียบร้อยไปดิพวก เฮ้ย เรียบร้อยไปดิพวก เอานิดเดียวนิดเดียว โอเคสวยครับผม ลุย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  ลุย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  เกาะผมหมดแล้วอ่ะ แต่ว่ายังมี buff ที่ทำให้เรา dunk ไวนะครับโอเคฝ่ายศัตรูยอมแพ้ไปเรียบร้อยนะครับจัดไปดีโหดๆนะฮะไอตัวนี้ผมคิดว่ามันก็ค่อนข้างที่จะ OP อยู่ในตอนนี้นะแต่ว่าต้องอาศัยเทคนิคในการเล่นนิดนึงครับผมเรียบร้อยครับ800ต่อ100กว่านะฮะได้ MVP ไปด้วยนะครับเกมนี้ก็ dunk ไปได้203นะฮะ kill ไป11 assist ไป9ครับผม damage ก็ 71,000 นะฮะโอเคสำหรับปากสว่านมันก็เล่นประมาณนี้นะครับผมพุ่งกันรัวๆเลยนะ จบเรียบร้อยสำหรับการเล่น Dodrio หรือว่าโดโดริโอในสาย Drill Peck ปากสว่านเจาะทะลวงแบบนี้นะครับผม moveset ทั้ง2สายของมันนะครับมันจะมีความเก่งเฉพาะด้านของมันอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับยิ่งถ้าเป็น Drill Peck เมื่อกี้ก็จะมี damage ที่รุนแรงแล้วก็ผลักศัตรูพร้อมทั้งโจมตีต่อเนื่องนั่นเองนะครับส่วนในเรื่องการ dunk ทำสกอร์เก็บ stack item นะครับตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยนะว่ามันจะนับตามจำนวนหัวที่เราสามารถ dunk ได้หรือเปล่านะครับถ้าหากว่าใครรู้สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับเช่นเคยครับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับถ้าหากว่าใครชอบตัวนี้ก็รอซื้อรอเปย์กันได้เลยนะครับอีกไม่นานมันก็จะเข้ามาในเซิร์ฟหลักแล้วนะวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ คัด